มืออีหลีบ่
พ่อบ่ค่ะเฮ็ดพิธี
หืม
พ่อบ่เป็นคนเฮ็ดพิธี
ครับ
หัวกะแล้วแม่นบ่ค่ะ
มันก็แล้วว่างั้น
โอ้มาบ่ทันเนาะค่ะเนาะ
แล้วออกมา
ถามเพิ่น
เอาเชือกแขวนคอนี่บ่พ่อ
ฮะ
เอาเชือกแขวนคอนี่บ่จ้ะ
เชือกกันล่ะเชือกนุ่มอาจารย์
23 เดือนที่แล้วก็หอด38มื้อ
อืม
ฟางได้ก่อน
วันที่มันตายวันที่ 23
แล้วเพิ่นบอกว่าเพิ่นตายได้38มื้อบอกเพิ่นแน่แต่ก็เบิ่งในคลิปเอา
โต โต โตเล่าเองมาว่าท่านเสียชีวิตได้จักวันแล้ว ถามในถ้ำในส่งว่า38วัน
อืม
ท่านเป็นหยังจังเสียสละชีวิตว่าแฟนหักหลังเราบ่อยากถามไปนะบ่อยากเบ้าไปเรื่องที่บ่ดี
ตายแฟน
อ๋อค่ะ
มาถามพี่ก่อน
โอ้จะเป็นหยัง
มาถาม
คนอายุ33ปีนึงเนาะ
โอ้ค่ะ
เกิดรุ่นลูกไส้
เจ้าจะมีขึ้น
ลูกไส้ข่อยก็เกิดอันก้อนปีหนึงเกิดก้อนได้นี่ลูกไส้กกดิ้น
จ้ะ
ตักมือล่ะ
ถามที่หลังจังไดแต่คุยน้ำเพิ่นพุ่นแม่เจ้าสิห้อง
เจ้าของอันเพิ่นบ่
เพิ่นอยู่บ้านใดก็โอน
ดุงครับพ่อเนี่ย
ฮะ
ว่าเพิ่นตายเลี้ยงเพิ่นน้อยใจแฟนเพิ่นบอกเพิ่นว่าเป็นหยังฮะ
แม่นั่นล่ะแม่
แม่ไม้นั่นพี
อ๋อเพิ่นว่าเพิ่นน้อยใจแฟนเกลียดให้แฟน
อืม
เพิ่นว่า
เพิ่นถามรู้เรามีแฟนเราเรียนหนังสืออยู่บ่
แต่เพิ่นมีแฟนอยู่บ่
แม่หมายเอิ้นเอาบ่
เอิ้นเอา
นั่นล่ะกับแฟนคือเก่านั่นล่ะ
แฟนเพิ่นน่ะ
เออ
แบบว่า
ลูกแม่บ่แม่เป็นร้านแม่
แบบว่าสิเป็นคนมาเนี่ยเตียมาเอิ้นไป
เออ
เขาอยากเอาไปนั่งเขาก็มาเอิ้นไป
เพิ่นว่าเพิ่นเครียดให้แฟนแฟนเฮ็ดบ่ดีว่าซั่นเด้เพิ่นว่า
อืม อืม
เพิ่นว่าเพิ่นตายได้38มื้อแสดงว่าบอกเลขซื้อ38
38เลย
385
อืม
เลขล่าง
จ้าเพิ่นว่าซั่นล่ะอยากกินเรา385ซั่น
แม่โน่นเว้าน้ำไหลก็น้ำ38เลขล่างออก38มันดีบ่
38ซื้อไว้นำแน่
ผู้สาวเอิ้นไปหน้าน่ะ
ผู้สาวอีหลีนี่
เลขละซื้อ3ครั้ง
เพิ่นให้ตัวใดก็คุณพ่อ
ผู้สาวผู้สาวเอิ้นไปหน้า
49กับ
โอ้
ฮะ
ผู้สาวเอิ้นไปหน้าเอิ้นเลยไปหน้ามือนั่นก็ผูกมือนั่นเลย
อ๋อผู้สาวเอิ้นไปหน้า
นั่นเพิ่นเว้าอยู่
อ๋อจ้ะจ้ะ
เออก็ว่าผีหั่นล่ะเดี๋ยวนี้เอิ้นเราไปหน้า
ผู้สาวหักหลังสิแม่นล่ะ
เออ
เขาเราว่าผู้สาวหักหลัง
มานี่เอิ้นไปแล้วจักสิเฮ็ดหยังให้เราเราเลยเครียดเนาะ
เออ
ปูว่าบ่
จ้าจ้าโอเคค่ะขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะเบิ่งคลิปเด้อค่ะเด้อ ค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ตัวใดบ่
ได้ตัวใดเตี้ยเจ้าบอกเพิ่นแน่เพิ่นทายอยู่นั่น
จ้ะ
นี่เพิ่นเอาไม้เพิ่นทายแน่น
ไม่บ่
ปล่อยเพิ่นฟังในตอนทำพิธีไหมค่ะ
ตอนทำพิธีเพิ่นนั่น
เป็นจังไดจังซี่ไหม
เพิ่นถามเพิ่นผู้อันเพิ่นตายนั่นเพิ่นว่าเพิ่นบอก649ที่แรกคิดว่า <coughs> ถามกันคุยกัน ผู้ส่งนี่คุยกันว่าท่านเสียชีวิตจักมือแล้ว แกว่า38มือ
อืม
บัดนี้ก็เลยบอกว่าเลขนี่ถ้าเสียวมาจากไสจังสิถือแกว่ามาแต่เบี้ยงบน เบี้ยงบนตัวใดแกบอก649บ้านแม่คันถือสิอยากหยังอาจารย์สิซื้อให้บ่ว่านี่เลยว่าอาจารย์ซื้อให้อาจารย์เว้าแต่อยู่นี่เด้เออเลยมันเลยไปออกอาจารย์อาจารย์เพิ่นสิซื้อให้คันว่าท่านบอกถือเลขงวดนี้ ว่าอยากได้กินเหล้ากินเหล้าเรานั่นเรายี่ห้อหยังเราอีหยังเรา385แกเลยวางซี่
อืม
มันก็ติดตัวหนาคือเก่า38
เออ38
แต่ว่าพูดถึงเนี่ยว่ามันนำไรอัน38อันเป็นคันแม่นมันที่เป็น38แต่ว่าบ่เอาเด็ดเด็ดตัวเดียวหมู่นั่นบ่ถือว่าซั่นดอกเว้า
อืม
แกเรียกว่า49แกบอกสองตัวเลย
อืม
49แกว่าเอาเด็ดตัวเดียว49เนี่ยนอนเบามันก็เลยหัวนะ
อืม
อืม
ก็เรียกว่า ที่แน่ๆนี่มันอะไรสองตัวนี่แหละตัวมั่นใจเขาก็ซื้อบัตรตัวราคามันนั่นมันบ่ล่ะ
จ้า
เออ
649เนาะ
มันเรียกว่าอันว่าท่านสิให้ซอยสิอยากได้ทำบุญ ไปหานี่กันสิบอกจักงวดเลขแกเรียกว่าบอกสี่งวดสิให้สี่งวดว่าซั่นก็ว่าเรียกว่าแกว่าคือมันจะมาคุยกันว่ามันของถือง่ายๆว่าซั่นดอกบอก <laughs> เก่งเท่าไหร่เดี๋ยวนี้ว่าซั่นเอาให้ได้งวดนี้เอาเด็ดๆตัวเดียวซะกันเป็นแนวทางว่าซั่นดอกมันก็เลยว่า49
จ้า
อืม
บัดซี่งวดพ่อเอาจังใดสาค่ะ
สี่งวดเก่าคือเก่าดีละ
พ่อก็สิมานั่งเฮ็ดเอา
เออนั่งเฮ็ดเอานี่ละฮอดเวลาพุ่นละเออ
ถือเขาก็บ่
พอแต่ว่ามันถือกเดี๋ยวนี้ให้มันถือกก็พอเดี๋ยวนี้แต่ว่ามื้อแลงก็รู้ดอกดีๆก็สิบอกเพิ่นนะให้เพิ่นบอกสมาชิกเพิ่นฝันดีอยู่ซื้อรวดหรือเพิ่นว่ารวดมันได้นำกันตัว แต่ว่าปีถืกผมไปเอาถืกสามสี่งวด ตามพวกนี้เพียงถืกเลี่ยนๆ กันเลยดิ ปี ผมถืกจาก 10,000 ไปถึงแสนกว่าเนาะ เที่ยวสุดท้ายซื้อตัวละล้านกับหมู่ไปนำกันจังซี่ ซื้อผู้ละล้านล้าน สว่างนี่บ่ขายเลย นำบ้านบ่ขาย
จ้ะ
ซื้อตัวละล้าน 58 นี่ บอก 58 ตัวเดียว เรียกออก 559 แม่ ซื้อตัวเดียวกันอีหลี หมู่นี่ว่า โอ้ย ล่มได้ขึ้น ถืกผู้ละแสนสองแสน เบิดผู้ละสามสี่ห้าหมื่นเนาะ ไปมึงอยู่ว่าซั่น โอ้ย ว่าหมู่เจ้าซื้อหา มันบ่ซื้อ 59 นำจักคน บ้านนี้ผมมันฝันว่าได้ไปมุดลงไปงุมบักกบ ซื้อแล้วว่า โอ้ย เฮาบ่ซื้อ 59 ไว้เนี่ยเว้ย ข้อยฝันว่าข้อยลงมุดลงไปงุมจับกบว่าซั่น ข้อยย้านเป็น 559 ว่าซั่น ว้าย เหี่ยฟวดออกไปบ่ฟวดเลย
ซื้อ 94 ติด
เออ งวดถืกผู้ละแสนนั่น กว่านั่น มันบอก 29 ภูมิอยู่นั่นล่ะ ถืกสามงวดอยู่หน้าตัวเดียว 29 ตัวเดียวเลย บ่กลับบ่หยังเลย 29 เลยเลขล่าง คือกันกับ 76 จังซี่ล่ะนี่ ถืกกันน่ะ
หน้าประตูเลี้ยงเก่า
เออ ถืกสี่งวด เลี่ยงๆ กัน
ค่ะ ตกลงไม่ต่อนะคะ
มันก็เสือกสองงวดต่อกันก็บ่มีหม่องซื้อแล้วช่วงนั้นเนาะ
ไม่มีแล้ว มีหม่องซื้อ
นะ เอางวดแรก
อัดไว้เบิดเลยเลขเรา
ไว้ อันนี้ก็ลองถือมาเนี่ย บ้านนี่บ่ขายเลยดิ งวดต่อไป คอยว่าเลขกัน เออ เลขอาจารย์หกบ่ขายโลดทันที จงมือถามอาจารย์เนี่ย ซุ่มอาจารย์ซุ่มไปซื้องวดที่สอง เขาบ่ขายเนาะ มันนั่งอยู่ต้นโพธิ์นี่แหล้ว
ซื้อบ่ได้
แต่ผมก็เงียบไปเป็นช่วงระยะปีแปดปีพวกเนี้ย จะบ่ได้มานั่งนี่ ในเพิ่นเล่น จังว่า เออ เอาเถอะ เพิ่นเรียกว่าทดสอบลองเบิ่งดู อั่น ไปหกว่าซั่น เอาเชือกเฮ็ดลองเบิ่งดูว่าซั่น ออกมาหาเพิ่นมื้อนั้น เอาเฮ็ดก็เฮ็ดซั่น
เที่ยไปเอาเที่ยไปนี่เที่ย
บ่แล้ว เที่ยแรกเลยดิ แต่ว่าทำไหลลื่นขนาด คือว่าถืกแน่นอนล่ะเลข ในจำนวนที่เขียนเพิ่นเขียนไป ถืกแน่นอน แต่ว่ารู้จักในถ้ำนี่แหละ ถ้ำมันไหลไหม คันถ้ำอึกอักอักนี่บ่ อัน โอ้ย บ่ถืก บ่มอง
เฮ็ดน้ำตาเทียนมันบ่คิว
เออ
เอาจังซี่ทำ
ถ้าผมเฮ็ดก็ได้อันนั้น ออกแล่นวนกิ้วเลย ผมเฮ็ดเบิ่งแล้ว
จ้ะ
ถ้าบ่แม่น
ค่ะ
บ่แม่นเด้ แต่ว่าน้องแมว น้องแมวนี่ น้องแมวแม่นอยู่
มีอยู่เด้ปู่ของแมว คนโทรมาก็ให้อยู่ แต่ว่าบ่มีคนเฮ็ดให้
เออ เดี๋ยวมาเฮ็ดลองเบิ่งก่อนเฮา
ขวดรุ่นเพิ่นแน่ จังบ่หลาย
นี่แหละเนาะค่ะ สำหรับแนวทางเนาะค่ะ เพิ่นเอาเชือกผูกคอมาเฮ็ดเนาะค่ะ ก็สรุปก็ได้ส่ำนี้แหล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม ฝากเป็นแนวทางเด้อค่ะ